มุมแดงนี่
ทีมงานป๋าชัยรออยู่รถนะพี่น้องนะ
ใจละมู
ด้านหลังของเรานี่นะครับ ทีมงานป๋าชัยรอที่รถด้านหลังนะครับใครมากับป๋าชัย นะครับใครมากับป๋าชัย
ในซ้ำมั้ย
พี่น้องเอ่อนี่ นี่ก็เป็นหมด
ละพลนะครับอดีตดาวดัง
นะครับ ไม่มีโกหกประชาชน ของจริง รอกันไปก่อนรอไปก่อนเราคุยก่อน รับรองว่านี่ดูหมด แหลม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  แหลมจะใส่แหลม นักมวยท่านใดทำคู่ต่อสู้แตกรับห้าร้อยบาท จากเสียเกษมของเราแล้วก็พี่น้อง วันนี้เสียเสียมนั่งรอแจกรางวัลอยู่ ยังไม่ได้กลับนะครับผมมองได้ได้เห็นเสียเสียมอยู่นะครับพี่น้อง
ถือว่าคู่มวยสูสีกันนะครับ
นักมวยท่านใดที่ทำนักมวยแตกมารับเงินเลยนะครับจากเสียเสียมเรา คนแตกไม่ได้นะคนแตกไม่ได้ เดินไปแล้วดูไก่เพชรใต้ซ้ายแต่ขวา ตีเพชรนะครับตีเพชรดู ดูเพชรสายฟ้าเพชรสายฟ้าเย็บมาเพชรสายฟ้าต่อยซ้ายต่อยขวาเหมือนกันแต่ว่าตีเพชรบอกว่าค่อยบ่อยยั่นค่อยบ่อยยั่น ขาวได้ขาวเหมือนกัน
น่าจะไม่ครบยกนะครับ
ตีเพชรกับเพชรสายฟ้า ตีเพชรเย็บซ้ายเย็บซ้าย
ตอนนี้
เย็บซ้ายเย็บซ้ายตีเพชร เพชรสายฟ้าว่ายังไง เพชรสายฟ้าว่ายังไง ตีเพชรตีเพชร
มวยคู่นี้น่าจะไม่จบยกนะครับผมดูแล้ว มวยก็ใจดีนะครับไม่ต้องห่วงครับหัวใจน้ำเงินครับ
โอ้ หมัดกับหมัดศอกกับศอกเข้าดีหมัดกับหมัดศอกกับศอกเข้าเข้ามา ตีเข้ามา ดูว่ายังไง ตีเพชรของเราเมื่อพุทธที่เราเคยชม
แขนหักเลยนะครับ <laughs> แดงก็แดงก็โหดนะครับน้ำเงินก็โหด ชนะน็อกนะครับคู่ต่อสู้แขนหักนะครับ รอชมนะครับเราจะลงในช่อง YouTube ให้ชมนะครับพรุ่งนี้นะครับ เราจะมีภาพช้านะครับ
ตีเพชรต่อยซ้ายตีเพชรถีบมา เพชรนำชัยเพชรขวาสายฟ้า เพชรสายฟ้าเตะซ้ายโดยกระจับโอ้โห ขออนุญาตตาเขาไม่ตั้งจะเตะนะครับ เพชรสายฟ้ากับตีเพชร ตีเพชรสายฟ้าเตะซ้าย เพชรสายฟ้ากับตีเพชรเพชรสายฟ้าถีบเพชรสายฟ้าถีบ เตะเพชรเตะขาต่อยขวาคนละทีต่อยซ้ายตีเข่า ตีเพชรฟันศอก ตีเพชรเพชรสายฟ้าตีเข่า ฟันสายฟ้าฟันศอก ตีโอ้โห ตีเพชรสายฟ้าโดนตีก้านคอ เพชรสายฟ้าโดนศอกตีเพชรตีเข่าฟันศอกตีเพชรต่อยมาตีเพชรโอ้โหเพชรสายฟ้าตีเข่ามาแม่มันสนุกทุกคู่เลยมวยสนุกทุกคู่เลยต่อยกันสนุกอย่างนี้ มันถือว่าสมน้ำสมเนื้อจริงๆตีเพชรโอ้โหตีเพชรตีเข่า เพชรสายฟ้าตีเข่า ตีเพชรตีเข่าเพชรสายฟ้ากดมาเพชรสายฟ้ากดโอ้โห ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ตีเพชรกับเพชรสายฟ้าตีเพชรเยอะมา ฟันต่อยขวามาตีเพชรโดนศอกเพชรสายฟ้าตีเพชรฟันศอกตีเพชรฟันศอกคนละคนเอาใจมาห้าร้อยไหมใครจะได้ห้าร้อยใครจะได้ห้าร้อยดูเพชรสายฟ้าตีมาตีเพชรต่อยตีเพชรต่อยเพชรสายฟ้าฟันศอกตีเพชรฟันศอกตีเพชรฟันศอกตีเพชรต่อยมาตีเพชรต่อยมาเพชรสายฟ้าฟันศอกเพชรสายฟ้าตีมาเพชรตีเข้ามาโอ้โห
มันครับคู่นี้ครับมันครับคู่นี้ ใครนอกใครครับ ใครนอกใคร
ลืมเป็นลืมตายจริงๆมวยคู่นี้ลืมเป็นลืมตายจริงๆมวยคู่นี้โอ้ ตีเพชร บอกแล้วไงว่ามวยทุกคู่ทุกคนมัน มันมันทุกคู่มันทุกคู่ตีมาเพชรโอ้โห แตกซะแล้วแตกซะแล้วแตกซะแล้วได้รางวัลละห้าร้อยตาเสียใจแล้วตาเสียใจห้าร้อยแพ้สนามก็ไปดูแพ้สนามก็ไปดูด้วย เพชรแพ้สนามใจเกินร้อยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ใจเกินร้อยใจเกินร้อยไม่รู้ใครเป็นใคร ป๋าเสมเตรียมจ่ายห้าร้อยแล้วป๋าเสมเออ สนุกแล้วครับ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 ตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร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 เอาละครับตอนนี้ พลิกล็อกไวว่าพลิกล็อกไวว่าหรือเปล่า ไม่แน่ไม่โอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยพี่น้อง ขอเสียงปรบมือไม่คู่ที่ไหน โอ้โห
โหดนะครับ
พี่น้อง โอ้ยฝนกระตกมวยกับมันนะท่านผู้ใหญ่ ฝนกระตกมวยกับมัน กรรมการในแพทย์สนามกะเฮากับว่าเพิ่นจัดให้พี่น้องได้เบิ่ง
มันนะครับมันนะครับคู่นี้
ท่านผู้ใหญ่บ้านเขาพร้อมผู้กันผู้ทองผู้ใหญ่บ้านบริจัด ผู้ใหญ่บ้านเขาใจเกินร้อยที่ผู้ใหญ่บ้านเขามากหลาย ครับเดี๋ยวปีหน้าจัดอีกผู้ใหญ่อ่าปีหน้าเขาจัดอีก จะจัดใส่หน้าฝนนะผู้ใหญ่ได้บ้านนี้นะจะจัดใส่หน้าฝนนะ บ่ไหวบ่ไหวใส่หน้าฝนผมยืนอยู่นี่ผมจะเป็นไข่แล้วเนี่ย อ้าวใครรักใครชอบใครดูเอาเองไปแล้วดีเขาตีเขา เสีย เอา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 ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่รู้ใคร ใครจะได้อีกไหมจะได้อีกห้าร้อยไหมใครจะไหม โอ้โห โอ้โห
น็อกเลยครับ
โอ้โห แก้แพ้แก้แพ้มีไหมแก้แพ้มีไหม
เลือดเต็มตัวผมเลยครับ โอ้โหครับ
ลากเข้าไปเลยลากเข้าไปเลยครับลากเข้าไปเลยไปไปเลยไปเลยครับไปเลย
โอ้ แตกครับ
ปาเจอมวยพลิกหลอกมวยมันได้แท้ อ่าว่าเป็นยังว่าเป็นยังอ่า เอา ใครแก้
ยอดครับคู่นี้